ที่จังหวัดปทุมธานีเนี่ยอันนี้ก็เรื่องดีๆนะมีกรณีสาวเนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยลืมกระเป๋าไว้ที่ท้ายกระโปรงรถแล้วก็ขับรถออกไปปรากฏมันก็หล่นลงพื้นถนนนี่นะครับนี่ลืม วางเอาไว้แล้วก็ลืม
อืม
แล้วพอเลี้ยวปุ๊บหล่นเลยทีนี้ อยู่ที่ หน้าร้านไทยวัสดุแถวลำลูกกาคลองเจ็ดนะครับปทุมธานี ทีนี้เนี่ยพอนึกขึ้นได้ วกรถกลับไปอีกทีหนึ่ง กระเป๋าไม่อยู่นะครับ ก็เลยตรวจสอบกล้องวงจรปิดก็เห็นว่ามีคุณลุงคนหนึ่งสวมเสื้อสีฟ้า ลักษณะก็คือขี่รถจักรยานยนต์มาเจอก็เลยจอดรถเนี่ยมาเก็บนะครับ นี่เหตุการณ์เกิดวันที่หกธันวาคม ต่อมาทางเจ้าของกระเป๋าเนี่ยได้มีการโพสต์หลักฐานดังกล่าวลงใน เฟซบุ๊ก ตามหาคนที่เก็บกระเป๋าเงิน ต่อมามีคุณลุงครับติดต่อคืนกระเป๋าชื่อนายน้อยสวัสดีอายุห้าสิบแปดปีมีอาชีพขับรถขนส่ง นำกระเป๋าเงินมาคืนให้เธอครับซึ่งเธอก็ดีใจนะครับได้มีการโพสต์ชื่นชมคุณลุงน้อย โดยได้มีการ ให้สินน้ำใจลุงน้อยเนี่ย สองพัน บาทเธอบอกว่าเธอเนี่ยเป็นผู้รับเหมาก่อสร้าง แล้วก็ไปที่ร้านวัสดุก่อสร้างขาออกมาเนี่ยลืมกระเป๋าไว้ที่กระโปรงท้ายรถ พอขับรถออกไปกระเป๋าเงินหล่นข้างในมีเงินอยู่ แปดพัน บาทแล้วก็มีเอกสารสำคัญเนี่ยบัตรประชาชนแล้วก็มีบัตรประจำตัวคนพิการของลูกชายวัยหกขวบด้วยนะครับ หลังจากที่ลุงน้อยเอากระเป๋ามาคืนเธอก็เลยมอบสินน้ำใจให้ลุง สองพัน บาทเอาเดี๋ยวลองฟังหน่อยฮะ
คือวันนั้นน่ะค่ะ พอดีจะต้องไปต่างจังหวัด แล้วจะต้องซื้อของให้ผู้รับเหมา แล้วพอเราซื้อของเสร็จอะค่ะ เอาของเข้ามาไว้ท้ายรถ แล้วพอดีกระเป๋าตังค์อะมันเกะกะ เราก็เลยเอาวางไว้ท้ายรถ เพื่อที่จะเอาขนของขึ้น ขึ้นบนรถเสร็จ พอ พอเราปิดประตูได้ เหมือนมีรถเขาจะถอยเข้า เข้าซองเหมือนกัน เราก็เลยรีบ รีบแล้วเราก็เลยขึ้นรถ ลืมกระเป๋าเงินไปเลย ใช่ค่ะ พอดีลูกอะเพิ่งจะออกจากโรงพยาบาลมา เป็นที่ว่าเป็นพิการ ใช่ไหมคะ แล้วพอดีตอนนั้นน่ะยืมเงินเขามาจ่ายค่ารักษาโรงพยาบาลก่อนมันไม่พอ แล้วแกบอกว่าไม่ได้ตั้งใจจะเก็บไว้หรอก เพราะว่าเปิดดูแล้วมันมีบัตรพิ เด็กพิการลูกด้วย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเจอลุงแกก็เลยให้เป็นสินน้ำใจไป แล้วก็เดี๋ยวใกล้ ๆ ปีใหม่ก็นัดกับลุงว่า เดี๋ยวจะให้เป็นของขวัญปีใหม่อีกทีหนึ่ง
นี่นะครับ เธอก็ดีใจนะมีคนเก็บกระเป๋าแล้วก็ส่งคืนโดยลุงน้อยบอกว่าวันที่เกิดเหตุขี่รถจักรยานยนต์ผ่านเห็นกระเป๋าเงินตกอยู่จึงจอดรถเดินไปเก็บเมื่อเปิดดูข้างในเห็นเอกสารสำคัญหลายรายการ ส่วนตัวตั้งใจจะเอาไปคืนให้กับเจ้าของกระเป๋าตามที่อยู่ในบัตรประชาชนตั้งแต่วันแรกที่เจอแต่มีงานเข้ามาพอดีต่อมาทางเจ้าของกระเป๋าติดต่อมาบอกว่ากระเป๋าสตางค์ใบนี้เป็นของเธอจึงรีบนำมาคืนให้นะครับ
อืม
คือว่าผมจอดติดไฟแดงอยู่ทางนิมิตใหม่นะฮะเห็นกระเป๋ามันหล่นอยู่ครับ ผมก็เลยเอ้ามันกระเป๋าอะไรเนี่ย ผมก็เลยจอดรถ แล้วผมก็ เดิน ไปดูครับ เดินไป หยิบมา ผมเห็นบัตรอะไรเขาแล้ว ผมก็ว่าจะไปตามที่อยู่เขาอะครับ
อืม
เห็นบัตรเอ่อคนพิการด้วยและบัตรประชาชนเขาด้วย ที่เขาที่เรานะครับ
อืม
เวลาของเราหาย เราก็เสียดาย เราก็ต้องกระวนกระวายหา แต่มันก็เดือดเดือดร้อนไปหลายอย่างเพราะผมก็เคยกระเป๋าหายอยู่ครับ
อืม อืม อ๋อ
แต่ไม่ได้คืนครับ
อ่านี่นะครับ